โอ้โห ดอกไม้ยามราตรีของน้าเล็กวันนี้ สวยงามมากๆเลยฮะ เป็นดอกไม้สองชนิดที่มาอยู่ด้วยกัน รู้ไหมเอ่ยว่ามันคือดอกอะไรฮะ สีชมพู ออกอมม่วงนะ แล้วก็ สีส้มสวยๆ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับค่ำคืนนี้น้าเล็กฟาร์มมา ชมดอกไม้สวยๆกันนะ เนี่ย ดอกบานชื่นฮะ แล้วก็ดอก ทานตะวันเม็กซิโกนะ เขามาอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กัน และขนาดของดอกก็ไม่ได้ต่างกันมากมาย นะ ความสวยงามก็ ต่างกัน นิดหน่อยนะฮะ ก็คือสวยไปคนละแบบนั่นแหละ ทีนี้น้าเล็กก็จะพามาชมว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะของดอก เดี๋ยวมาดูเลยว่า ดูดอกใกล้ๆกัน เนี่ย ดอก ทานตะวันเม็กซิโกดูฮะ ดอกที่อยู่ตรงกลางของเขาเกสรเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลย เนี่ย เหมือนดอกทานตะวันนะ เขาก็เลยเรียกทานตะวันเม็กซิโก กลีบใบก็ก็ คล้ายทานตะวันนะเนี่ยกลีบใหญ่ นะ เกสรพวกนี้สีเหลืองนะ สวยนะ ส่วนดอกบานชื่นนะ ส่วนดอกบานชื่นนะดู กลีบ กลีบดอกเขาจะ เล็กนะ แล้วก็จะแอ่นลงนะครับคือหรือว่า งุ้มลงข้างล่างนะ แต่ดอกทานตะวัน นี่ ก็เป็นความแตกต่างที่เห็นกันได้ชัดนะ เนี่ยกลีบดอกเขาจะเล็กกว่า เห็นไหมฮะ กลีบ เล็กแล้วก็งุ้มลงนะ ส่วนทานตะวัน กลีบใหญ่ แล้วก็จะแอ่นขึ้นนะแดะขึ้นเนี่ยนะ แล้วเกสรสีเหลืองอยู่ตรงนี้ เต็มเลยฮะแต่ว่า ของ บานชื่นรู้สึกว่ายังไม่เต็มนะมันก็จะ ไม่รู้มันค่อยๆบานขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะน้าเล็กก็ไม่ไม่แน่ใจ นะแต่ว่า ดูความแตกต่างมันก็ ประมาณนี้นะ แล้วก็ใบของเขา นี่ ใบของดอกบานชื่นจะเป็นใบเล็กๆเรียวๆแบบนี้ แต่ใบของ ทานตะวันเม็กซิโกด้วย ใบใหญ่ใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะ แล้วก็ใบสากด้วยนะ ส่วนลำต้นของเขาก็คล้ายๆกันนะก็เป็น ลำต้นที่เป็นกลวงเหมือนกันนะ ชอบน้ำเหมือนกันชอบแดดเหมือนกัน นะ ชอบบรรยากาศเหมือนกัน ก็ถือว่าสวยทั้งคู่แหละนะ ทานตะวันเม็กซิโกเนี่ย ปลูกง่ายดูแลง่าย ต้นเดียวเนี่ยโอ้โหถ้าเลี้ยงดีๆนะ ได้ดอกนานแล้วก็ได้หลายช่อนะแต่กิ่งออกมาก็ นี่แหละดอกเพียบเลย มีกี่กิ่งก็ดอกเท่านั้นแหละเยอะเลย เนี่ยไม้สวยๆวันนี้เก็บมาฝากกันนะทั้ง ทานตะวันเม็กซิโกแล้วก็บานชื่น ความสวยงามที่ น่าสนใจนะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายปลูกง่าย ให้ดอกสวยงาม ครับผมสำหรับวันนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ